ครับ อาจารย์ต้อมนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีคลิปทำผมดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปนะฮะเกล้าผมนะฮะแต่ว่าวันนี้จะเกล้า hairpiece นะฮะก็คือจะมาสอนทำ hairpiece พวงองุ่นไว้ เพราะนี่จะเข้าช่วงหน้างานแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะฮะทีนี้พอเรามีกิจกรรมเนี่ยเราก็จะทำผมกันไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปหาซื้อวิกแบบเนี้ยนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนวิธีทำนะครับ ว่าเราจะจับช่อยังไงไว้ พอลูกค้ามาปุ๊บใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อันนี้ก่อนอื่นเราก็ไปซื้อ hairpiece แบบนี้นะครับวิกที่เป็นช่อหางม้าที่มีขายตามตลาดนัดก็ได้ราคาไม่สูงมากนะฮะนี่ราคายังติดอยู่เลยนะครับ แล้วก็ที่มันมีตัวหนีบอย่างเงี้ยสำหรับยึดผมนะฮะแล้วเราก็มาแกะตัวหนีบนี้ออกก่อนนะฮะ เพื่อที่จะเอาตัววิกข้างในนะครับ นะอันนี้แกะออกก่อนนะแกะตัวหนีบตัวที่ยึดผมเนี่ยออกก่อน นะหลังจากที่เราแกะออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไอตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยนะฮะเราก็แกะออกแล้วเราก็จะมาหวีนะฮะหวีที่เราซื้อมาเนี่ยหวีแฮร์ที่เราซื้อมาหวีให้กระจายเลยนะครับขอโทษ หวีให้กระจายเลย เพื่อให้ผมเนี่ยมันฟูออกมาก่อน สางออกให้หมดเลยนะฮะให้เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะพอเราสางให้มันเป็นเนื้อผมขึ้นมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าอาจารย์จะทำช่อยังไงนะครับ นะฮะเอามาติดเตรียมหัวหุ่นไว้นะครับ ที่เราจะมายึดนะครับ เสร็จแล้วก็เอากิ๊บเนี่ยยึดไว้ก่อนนะ ยึดติดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกนะ อุ้ยโทษ โอเคนะเสร็จแล้วเราจะเริ่มช่อแรกเลยนะครับ เราก็จะแบ่งผมขึ้นมาก่อน1ช่อนะฮะ ช่อนี้นะครับ ดึงขึ้นมา1ช่อ ยีช่วงโคนนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วพับขึ้นนี้นะ ตัวไหนที่พันกันก็ใช้หางหวีเขี่ย พับนะฮะแล้วให้มายึดติดกับช่อที่เราพับไว้ข้างบน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนะฮะ ย้ำโคนลงไปนะฮะ แล้วก็ดึงช่อใหม่ขึ้นมานะฮะ บิดขึ้นมานิดนึงนะครับ ตรงไหนที่พันใช้หางหวีเขี่ยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ดึงช่อโคนนะฮะ พับเหมือนเดิมนะฮะ ติดกิ๊บยึดไว้นะฮะ โอเค เมื่อเรามาทำ ถึงจุดสิ้นสุดของฝั่งนี้แล้วนะครับ เราก็จะพลิกกลับนะฮะ พลิกกลับเข้ามาเลย ในมุมเดิมนะฮะ เสร็จแล้วก็จะ ยึดด้วยกิ๊บเหมือนเดิมนะ ยึดกิ๊บย้อนกลับนะฮะ นะฮะ เสร็จแล้วก็หยิบช่อต่อไปขึ้นมา ช่อตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ พลิกกลับมาให้เชื่อมกันกับช่อนี้ อย่างนี้นะฮะ นะ เพื่อจะพลิกกลับมาให้เชื่อมกับช่อนี้นะฮะ โอเค นะฮะ เมื่อเราพลิกกลับมาถึงอีกด้านหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะฮะ พลิกกลับมาเหมือนเดิม เอาเฉพาะช่อ hairpiece นะครับ ที่ในส่วนที่เป็นผมเรามัดไว้แล้วนะ อันนี้เอาเฉพาะ hairpiece ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เอามาติดไว้ แล้วเราก็บิดกลับเหมือนเดิมนะ เนี่ยบิดกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะครับ โอเค นะฮะ แล้วก็บิดทีละช่อนะครับ หลังจากที่เราได้ ในส่วนของตัวนี้ละ เราก็บิดเชื่อมขึ้นมาเลยนะฮะ ให้มันยาวเงี้ยนะทรงผมอันนี้จะเหมาะสำหรับพวกที่เป็น ร้านเวดดิ้งนะครับ ที่ถ่ายพีเปลี่ยน นอกสถานที่อย่างเงี้ยนะ เปลี่ยนผมนอกสถานที่เราก็จะต้องเตรียมไว้เลยนะฮะ นะทีนี้เราก็ทำเป็นชั้นลงมา 1 2 3 4 ไล่เรียงกันลงมาเลยนะคะ จนมาถึงข้างล่างเลย ช่อด้านล่าง ก็ค่อยๆทำนะฮะ ครับ ผมที่เราซื้อมาเนี่ย เราก็พลิกกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วค่อยมาฉีก นะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะออกมาแบบไหนนะฮะ เสร็จแล้วเราจะใช้สเปรย์ฉีดนะฮะ ก่อนที่จะถอดกิ๊บนะ ให้ได้ทรงก่อนนะครับ แล้วเราใช้สเปรย์ฉีดแล้วก็ตามด้วยไดร์ เก็บผมที่เป็นขุยๆนะออกให้หมดนะฮะ เสร็จแล้วเราค่อยๆถอดกิ๊บนะครับ ที่เราได้ยึดไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะฮะ ค่อยๆถอดทีละตัว ที่เรายึดติดกับหัวหุ่นไว้นะฮะ โอเค ค่อยๆดึงออกนะฮะ แล้วเราก็จะได้ช่อพวงองุ่นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะอุ้ยโทษ ก่อนที่เราจะใช้นะฮะ เราก็เอาเน็ตคลุมไว้ก่อน เราก็เอาเน็ตคลุมไว้นะฮะ ถ้าเราอยากได้ผมยาวนะฮะ ก็ให้เราไปซื้อ hair ที่ลักษณะเป็นผมยาวนิดนึง แต่นี่อาจารย์เอา hair ลักษณะผมสั้นนะครับ ถ้าเราอยากได้ลอนใหญ่เราก็มาฉีกอีกได้นะฮะ แต่งทรงให้สวยงามเพื่อติดกับผมด้านหลังของลูกค้านะฮะ ช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็มาสอนวิธีทำ hair นะครับสำหรับช่อพวงองุ่นด้านหลังนะฮะถ้าใครอยากได้ผมยาวกว่านี้ ก็ให้ซื้อ hair ที่ลักษณะยาวกว่านี้นิดนึงวันนี้จันซื้อ hair มาหางม้าสั้นๆนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็เอาลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อ hair ซื้อวิกมาลองทำดูนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ออกพรรษาแล้วก็จะมีงานเข้ามาบ่อย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายพรีเวดดิ้งหรือจะเป็นงานเลี้ยงนะครับ เราก็เอามาติดช่วงด้านหลังนะครับทำให้เราประหยัดเวลานะฮะแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับทำไว้หลาย ๆ สีนะฮะเผื่อลูกค้าที่ทำสีผมมาด้วยนะครับ วันนี้ก็เอาคลิปสอนแนะนำนะครับการทำ hairpiece นะฮะวันหลังจะเอาการสานตะกร้อแบบ hair ตะกร้อนางงาม หรือว่าจะเป็นช่อมวยต่ำกับ hairpiece แบบนี้มาฝากกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปละนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ